สวัสดีค่ะ Topsibian บนโลกใบนี้เต็มไปด้วยผู้คนที่มีจิตใจดี และมีเมตตาต่อเพื่อนร่วมโลก จึงไม่แปลกที่จะมีการช่วยเหลือสัตว์ตกทุกข์ได้ยากอยู่บ่อยๆ ทั้งการจัดฟันให้ปลาปลากระเป้า หรือแม้กระทั่งทำขากรรไกรเทียมให้เต่า นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้น เรื่องอื่นจะซึ้งกินใจแค่ไหน ตามไปดูกันเลยค่ะ กำเนิดเต่าจักรกล ความเท่ของเต่าตัวนี้ได้แต่ใดมา แต่พอรู้เหตุผลที่แท้จริง อึ้งเลย เพราะเจ้าเต่าตัวนี้โชคร้าย ชนกับเรือจนกรามหัก สัตวแพทย์ในตุรกีจึงร่วมมือกับบริษัทเอกชน ในการสร้างขากรรไกรเทียมจากเครื่องพิมพ์สามมิติขึ้นมาทดแทนให้ หลังจากผ่าตัดเสร็จเรียบร้อย ก็พบว่าน้องเต่าฟื้นตัวได้ดี สามารถกัดกินอาหารได้ทีละนิดทีละนิด จนกลายเป็นเต่าจักรกลสุดเท่ถูกใจชาวร็อกอย่างที่เห็น ถือว่าเทคโนโลยีสุดล้ำช่วยต่อชีวิตให้น้องเต่าที่โลดแล่นในมหาสมุทรอีกครั้ง ซึ้งใจแทนจริงๆค่ะ ช่วยเหยี่ยวจากการถูกงูรัด จากคลิปจะเห็นว่ามีคนสังเกตเห็นเหยี่ยวตัวหนึ่งนอนแอ้งแม้งอยู่กลางถนน มันคงไม่ได้อยากนอนพักแต่อย่างไร แต่กำลังต่อสู้กับงูที่พยายามรัดตัวมันอยู่ ในขณะที่กำลังซีแหงแก่อยู่นั้น ก็มีพลเมืองดีเข้ามาช่วยด้วยการดึงหางงูออก แต่กลายเป็นว่างูรัดขาเจ้าเหยี่ยวแน่นเข้าไปอีก จนมันดิ้นกระเดวกระเดว จึงต้องใช้วิธีจับเหยี่ยวนอนอาซ่า แล้วค่อยๆดึงงูออก ในที่สุด การต่อสู้ระหว่างผู้ยิ่งใหญ่ก็สิ้นสุดลง เหยี่ยวก็บินฟิวหายลับตาไป ปล่อยเจ้างูที่หิวโซให้นอนเกลือกอยู่บนถนนงงๆอย่างที่เห็น ช่วยจระเข้ยักษ์จากยางรถยนต์ งานนี้ต่อให้ใจดีแค่ไหน ใครก็ไม่กล้าเข้าไปช่วย ก็แหงสิ นี่มันจระเข้ยักษ์ความยาว สี่จุดสอง เมตรเลยนะคุณ ขนาดมีหน่วยงาน หรือนักสู้จระเข้เข้าไปช่วยแล้วแท้ๆ ก็ไม่ work เลยทำให้ยางรถติดอยู่ที่คอเจ้านี่นานถึง หก ปีเต็ม แต่ในที่สุดก็มีผู้กล้าเข้ามาช่วย ด้วยการวางกับดักใกล้แม่น้ำ และใช้เหยื่อล่อจระเข้ ก่อนจะช่วยกันนำยางออกจากคอมันได้สำเร็จ แต่เขาคนนี้ก็ไม่ได้เอารางวัลไปแต่อย่างใด เพราะเจ้าตัวบอกว่าทำด้วยใจ รักสัตว์ขนาดนี้ ขอให้เจริญเจริญนะคะพ่อหนุ่ม ทันตกรรมปลาปากกระเป้า ทำเอางงกันทั้งโซเชียล เมื่อเจ้าโกลดี้ปลาปากกระเป้าแสนรักของชายวัย หกสิบสี่ ปีคนนี้ จู่ๆมันก็น้ำหนักลดลง เขาเลยลองสังเกต พบว่าฟันน้องยาวเกินไปจากการไม่ได้แทะพวกสัตว์เปลือกแข็งตามธรรมชาติ จึงรีบพาไปหาหมอฟันอย่างด่วน กลายเป็นภาพสุดน่ารัก เมื่อเจ้าโกลอี้ถูกห่อด้วยผ้าขนหนู และถูกกรอฟันออกเหมือนกับเด็กน้อยในคลินิก น่าปลื้มใจที่การผ่าตัดผ่านไปอย่างราบรื่น หลังจากพักฟื้นจากยาสลบแป๊บหนึ่ง ในที่สุดโกลอี้ก็กลับบ้านและกินอาหารได้ตามปกติ แต่ถ้ากินไม่หยุด หลังจากนี้คงกลายเป็นปลากระเป้าหุ่นหมีแน่ๆ กระรอกกับขาล้อเทียม เป็นภาพสุดน่ารักและประทับใจ เมื่อมีคนสร้างล้อเทียมให้กับกระรอกตัวจิ๋ว ชื่อว่าคาราเมล หลังจากสูญเสียขาหน้าไปจากกับดัก โดยมันถูกพบในกับดักสัตว์ ทำให้สัตวแพทย์นำตัวเข้ามารักษา และสร้างชุดล้อเทียมคล้ายกับรถเข็นสัตว์ขนาดเล็กให้ เขารอให้กระรอกปรับตัวเข้าอุปกรณ์ใหม่ ก่อนที่จะสอนให้มันเดินอีกครั้ง น่ารักซะไม่มี กลายเป็นกระรอกติดล้อไปเลย ช่วยเต่าทะเลจากฉลาม บอกไปใครจะเชื่อว่านี่คือการเอาชีวิตรอดของเต่าที่กำลังโดนฉลามเสือไล่หม่ำแต่เชื่อเถอะ เพราะจากคลิปจะเห็นว่าเจ้าเต่าพยายามว่ายน้ำระดับความเร็วสี่คูณร้อยและพยายามตะกายขึ้นเรือ พร้อมกับส่งสัญญาณขอร้องให้มนุษย์ช่วย และพวกเขาก็ช่วยมันได้สำเร็จ ลองนึกภาพว่าถ้าหนุ่มๆไม่ได้แล่นเรือมาแถวนี้ เจ้าเต่าคงได้ไปว่ายน้ำต่อในท้องฉลามแล้ว โชคดีจริงๆเลย ฉลามติดซอกหิน เหตุเกิดเมื่อหนูน้อยบิลลี่ลีวัย สิบเอ็ด ปี กำลังเดินไปกับครอบครัวของเธอที่หาดคิงสตัน ก่อนจะหันไปเห็นว่ามีอะไรกำลังเกยตื้น และพบว่ามันคือฉลามตัวน้อยติดอยู่ระหว่างซอกหิน แทนที่จะวิ่งหนีไป เธอกลับลงไปอุ้มมันขึ้นมา และนำไปปล่อยในจุดที่เป็นพื้นที่โล่ง โดยมีคนในครอบครัวอยู่ด้านหลังอย่างประทับใจ อย่าว่าแต่พ่อแม่เลยค่ะ พวกเราเห็นก็ซึ้งใจไม่แพ้กัน น่ารักจริงๆเนอะ หมึกเกยตื้น ปกติหมึกต้องอยู่ในน้ำใช่ไหมคะ แต่งานนี้ทำเอาทุกคนสงสัยไม่น้อยว่ามันเกยตื้นขึ้นมานอนแอ้งแม้งหลายตัวได้อย่างไร ถามมันไปก็ไม่น่าจะรู้เรื่องแน่ และพี่คนนี้ก็ทำสิ่งที่ไม่คาดคิด นั่นคือค่อยๆใช้ไม้ประคองร่างมันขึ้นมาอย่างแผ่วเบา แล้วนำไปส่งคืนสู่ทะเลอย่างที่เห็น ไม่รู้ว่ารอดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่ แต่ที่แน่ๆถือว่าโชคดีแล้วล่ะที่มาเจอพี่เขา ไม่อย่างนั้นแย่แน่ๆเลย ลูกม้าลายติดระหว่างซอกต้นไม้ ความลูกสัตว์อะเนอะ บางครั้งก็เล่นซนจนได้เรื่อง เหมือนอย่างในคลิปนี้ที่ลูกม้าลายดันตัวไปติดระหว่างต้นไม้สองต้น งานนี้เจ้าหน้าที่จึงรีบเข้าช่วยเหลืออย่างด่วน ซึ่งแน่นอนว่าระหว่างช่วยเหลือ มันก็พยายามดิ้นอยู่สักพัก จนในที่สุดก็ออกมาได้ และวิ่งปรูดเข้าไปในป่า ทางเจ้าหน้าที่ได้ติดตามไปเผื่อว่าเจ้าม้าลายน้อยจะได้รับบาดเจ็บ ก่อนจะเห็นว่ามันได้พบกับพ่อแม่อย่างปลอดภัย สบายใจกันได้แล้วนะคะทุกคน นกฮูกบาดเจ็บ กลายเป็นภาพประทับใจชาวเน็ต เมื่อนกฮูกบาดเจ็บจากการที่ปีกของมันติดกับต้นไม้ ห้อยต่องแต่งอยู่แถวแม่น้ำแห่งหนึ่ง ได้รับความช่วยเหลือโดยพลเมืองดีคนนี้ มือถือสวิงและไม้ยาว เขาค่อยๆเดินลงไปในกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว ทันใดนั้นก็ใช้ไม้ตัดเอ็นที่ติดอยู่กับปีกของนกฮูก และพามันมาทำแผล โดยที่เจ้านกฮูกก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ดูสายตาที่มันมองสิคะ ซาบซึ้งใจเหมือนขอบคุณเลยค่ะ และหลังจากปฐมพยาบาลเสร็จ เขาก็ปล่อยมันคืนสู่ธรรมชาติเหมือนเดิม ช่วยลูกแกะติดอยู่ในท่อระบายน้ำ เจ้าแกะผู้โชคร้ายตัวนี้คาดว่ามันคงมาแช่น้ำเนื่องจากอากาศร้อน แต่ดันพลาดซะก่อน เลยตัวไปติดแหงกอยู่ด้านใน โชคดีที่มีคนไปแจ้ง เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจึงเข้าไปช่วยเหลือโดยใช้ไม้ยาวๆเขี่ย หลังจากค่อยๆจับและดึงออกมาอยู่นาน มันก็ออกมาจนได้ โดยพี่เจ้าหน้าที่ผู้ใจดีก็คอยลูบหัวลูบหลังปลอบใจมันด้วย โอ้โอ้ไม่เป็นอะไรแล้วนะ แมนาทีติดเสื้อชูชีพ เป็นนาทีระทึกใจกันเลยทีเดียว เมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยของเมืองฟอร์ตลอเดอร์เดล ที่ใช้เวลากว่าหลายชั่วโมงช่วยแมนาทีผู้โชคร้าย ที่ดันตัวไปติดกับเสื้อชูชีพ ทีมงานพยายามจะถอดเสื้อชูชีพออกอยู่หลายครั้ง แต่เจ้าตัวก็ไม่ให้ความร่วมมือเอาซะเลย เห็นได้ชัดว่ามันกลัวเรือ และนักว่ายน้ำที่พยายามจะช่วย แต่ท้ายที่สุดแล้วก็จับได้ และแล้วก็ได้เวลาถอดเสื้อชูชีพช่วยแมนาทีแล้วจ้า ยอมใจพี่ๆเจ้าหน้าที่เลยจริงๆ อดทนเก่งมากๆ คุณยายช่วยหงส์บนสะพาน ทำเอาแอดอบอุ่นใจไม่น้อย เมื่อคุณยายชาวเยอรมันคนหนึ่งผ่านมาบนสะพาน และพบว่าหงส์ตัวนี้กำลังหลงทาง เธอจึงค่อยๆจับตัวมันไว้ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ดิ้นดุบๆอย่างที่เห็น จนกระทั่งคุณยายได้จังหวะ แม่คุณก็ยกตัวมันขึ้น และปล่อยให้มันกลับลงไปในน้ำ สร้างความตกใจให้กับคนที่บันทึกภาพ ถึงกับต้องเช็คให้เห็นกับตาว่าหงส์ตัวนั้นยังอยู่ดีไหม สุดท้ายก็ได้รู้ว่าหงส์กระพือปีกแล้วลอยน้ำออกไปอย่างมีความสุข เป็นอันว่า mission complete นะคะทุกคน กวางจมปลัก เหตุเกิดณทะเลสาบแห่งหนึ่งทางตอนใต้ของโปแลนด์ เมื่อมีคนไปพบกวางติดแหงกอยู่ในปลักโคลน สภาพค่อนข้างอิดโรย เหมือนจะไม่ไหวแล้ว จึงช่วยกระดมทีมช่วยเหลือ โดยพวกเขาผูกเชือกไว้กับเขาของกวาง และช่วยกันดึง แต่ด้วยน้ำหนักของกวางที่ค่อนข้างมาก บวกกับแรงดูดจากโคลน จึงใช้เวลาพอสมควร พอช่วยออกมาน้องก็มีสภาพอย่างที่เห็น ดื่มน้ำอักอักอักกันเลยทีเดียว เฮ้อ รอดไปแล้วนะเจ้ากวาง ล้วงรางน้ำช่วยกระรอก เห็นพี่คนนี้ก้มๆเงยๆทุบๆรางน้ำอยู่ ไม่ใช่อะไรนะ เธอกำลังทำความสะอาดรางน้ำที่เต็มไปด้วยสิ่งสกปรก และช่วยเจ้ากระรอกน้อยที่ติดอยู่ในท่อรางน้ำค่ะ งงเหมือนกันว่าน้องไปติดได้ยังไง จึงทำได้แค่ค่อยๆขอให้เศษหินไหลออกมา และแล้วก็ทาดา น้องกระรอกหลุดออกมาแล้ว ทันทีที่เป็นอิสระ มันก็วิ่งปรุดเข้าไปในสวนทันที แหม ขอบคุณสักคำก็ไม่มี รีบไปไหนกันเนี่ย กราวฮอกติดอยู่ในเครื่องยนต์ อึ้งกันเป็นแถบ เมื่อช่างในโชว์รูมรถยนต์แห่งหนึ่งกำลังง่วนไปกับการแกะเครื่องยนต์รถกระบะ แต่ไม่ได้ซ่อมเครื่องอะไรนะ เพราะมีเจ้าสิ่งมีชีวิตสุดน่ารักอย่างเจ้ากราวฮอกติดอยู่ในนั้น โมเมนท์ที่เขาคว้ามันออกมาได้ ใครที่เห็นก็ทั้งอึ้งทั้งงงไปพร้อมๆกันเลยว่ามันเข้าไปในเครื่องยนต์ได้ไง หรือเจ้ากราวฮอกตัวนี้เป็นส่วนหนึ่งของระบบเครื่องยนต์แบบใหม่กันนะ เอาเป็นว่าอย่าเข้าไปอีกล่ะ อันตรายนะรู้ไหม ภารกิจ save ชีวิตลูกหมู กลายเป็นภาพสุดน่ารักและประทับใจชาวเน็ต เมื่อนักดับเพลิงผู้กล้าหาญได้ช่วยชีวิตหมูกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว จากเหตุการณ์ไฟไหม้ในยุ้งฉางแห่งหนึ่งขนาดใหญ่ที่รัสเซีย โดยพวกเขาช่วยกันคนละไม้คนละมือ อุ้มทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ไปยังที่ปลอดภัย สังเกตว่าระหว่างช่วยเหลือ ก็จะได้ยินเสียงร้องอูดอูดอยู่ตลอดเวลาเลย แปลว่าปลอดภัยแล้วสินะ ช่วยกวางน้อยจากภัยหนาว เป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลไม่น้อย เมื่อมีคนโพสต์คลิปกวางตัวหนึ่งอยู่ในสภาพน้ำแข็งเกาะจมูกและตัว ยืนนิ่งไม่ไหวติงอยู่แบบนั้น เนื่องจากอากาศหนาวเย็นและมีหิมะตกหนัก คาดว่าอุณหภูมิต่ำกว่าลบห้าสิบหกองศาเซลเซียสด้วยซ้ำ โชคดีที่คนในท้องถิ่นไม่นิ่งนอนใจ รีบเข้าไปดู แต่เมื่อเห็นคนเข้ามาใกล้ มันก็เริ่มวิ่งหนี ทันทีที่มันยอมให้จับตัว พวกเขาช่วยกันเอาเศษน้ำแข็งที่ติดตัวเจ้ากวางออก และมอบความอบอุ่นให้กับมัน โถโถ เจ้ากวางน้อยไม่ต้องห่วง รอดแล้วนะ
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยาก enjoy TopSibBox ที่เต็มไปด้วยขนมญี่ปุ่นแสนอร่อย สั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย